บุกค่ายต่อสุรัตน์ครับอยู่กันที่ปลวกแดงจังหวัดระยองครับมาดูความพร้อมการเตรียมตัวของคู่ชิงชนะเลิศครับมวยรอบซีพีเมจิเงินล้านครับดอกไม้ป่าต่อสุรัตน์ครับด้านหลังครับเตรียมความพร้อมซ้อมรอรับมือคู่ชิงของเขาคือยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วครับจะชกกันเป็นคู่เอกนำรายการมวยมันวันศุกร์นี้ครับทางช่อง 2 for you เดี๋ยวไปดูความพร้อมครับการเตรียมตัวของน้องเขาว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนตามมาเลยครับ
ยก เหมือนกับเปิดหลอกมันนะเหมือนกับที่ว่าเรา ยึดขวาแล้วเราไม่เตะนะแล้วมาเตะซ้ายนะลักษณะเดียวกันนะมีทั้งหมัดมีทั้งขาเลยนะ ทั้งบนทั้งล่างมีสลับหลอก
กดเสียบวับวับวับเฮ้ยวับไปเสียบวับไป ไปของดินวับวับไปเอาพอ ฮับฮับฮับ ฮับไปพอพอเอาฮับกันอ๋อวับเสียบตึ้งต่ำพอพอพอ ฮับเสียบปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยฮับของดิน ฮับฮับปล่อยเครื่องเที่ยงเที่ยงโอ้ย ฮับ
เอาละครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับว่าที่แชมป์มวยรอบซีพีเมจิเงินล้านสวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดอกไม้ป่าตอสุรัตน์โอ้โหเจอกันตั้งแต่รอบแรกๆไม่หวังไม่หวังไม่หวังยังไงไม่หวังไงเข้าชิงเนี่ย
ครับ ครับ
โกหกกันชัดๆ
ก็เต็มที่ครับพอมาถึงนี้
เต็มที่นะเมื่อกี้เห็นซ้อมโอ้โหเตะก็เตะเป้าเตะ
ครับ
ปาบปาบปาบเลยความมั่นใจเป็นไงครับน้องไฟนี้
ก็ไปเต็มที่แน่นอนครับเต็มร้อยแน่นอนครับไฟนี้
พูดถึงคู่ชกแล้วหน่อยได้ไหมว่า ทีเด็ดเขาจุดเด่นของเขาที่ทำให้เรารู้สึกกังวลในการชกไฟนี้ครับ
ก็เขาก็มีตีนซ้ายหน้าครับมีวงในก็แข็งอยู่พอสมควรครับ
ตีนสายหน้าแล้วเรามีอะไร
ก็มีหมัดหน้าตีนหน้าเหมือนกันครับ
วันหน้าตีนหน้าเมื่อกี้แวบๆเห็นมีซ้อมมีศอกมีหมัด
ตีนซ้ายเหมือนกัน ครับ
ทีเด็ดที่เราคิดว่าจะเอาไว้ปิดเกมเอาไว้เป็นทีเด็ดเล่นงานคู่ชกเราเนี่ยเราคิดว่าเป็นอะไร ที่พี่สุรัตน์ เขาหมกเม็ดไว้
ก็ไม่หมัดก็ศอกสองอย่างนี้ครับ
มีให้เห็นแน่นอนใช่ไหม
มีแน่นอนครับ
เห็นแวบๆยอดอีสานเขาก็มีศอกนะ
ครับเห็นอยู่ครับ
เห็นเขาซ้อมเขาก็เตรียมศอกคิดว่าศอกใครแม่นกว่ากัน
ครับ ก็อันนี้ต้องไปวัดบนเวทีแล้วครับ
มีอะไรจะพูดถึงยอดฝากอะไรถึงยอดอีสานได้ไหมเพราะเขาก็เตรียมศอกมาเล่นงานเราเหมือนกัน
ก็ไม้เต็มร้อยนะครับศอกใครคมกว่ากันรอวัดบนเวทีดีกว่าครับ
เอาละครับสุดท้ายน้องฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ดอกไม้ป่าแล้วก็แฟนคลับ FC ค่ายมวยตอสุรัตน์ที่รอเชียร์เราวันศุกร์นี้นะครับ
ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ทีมงานถึงเสียเงินเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่นะครับวันนี้ครับ
นะครับนี่เป็นคู่ชิงนะครับมวยรอบ ซีพีเมจิเงินล้านครับจะชกกันเป็นคู่เอกศึกมวยมันวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต 2 for you 24 ถ่ายทอดสดเวลาเดิมนะครับ 18 นาฬิกาผมมั่นใจครับแพ้ชนะเป็นไงไม่รู้แต่ว่าเกมคู่นี้มันแน่นอนยังไงก็อย่าลืมเปิดช่อง 24 เป็นกำลังใจให้กับดอกไม้ป่าด้วยครับน้องขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหดูน้องซ้อมแล้วเนื้อตัวดีมากจะรอให้น้องซ้อมเสร็จไม่ไหวเพราะว่าซ้อมนานเหลือเกิน
ครับ
<laughs> ขออนุญาตคุยกับพี่สุรัตน์ก่อนเลยแล้วกันสวัสดีครับพี่
ครับผม ครับสวัสดีครับคุณตีฟครับ
เป็นยังไงบ้างครับความพร้อมของดอกไม้ป่าที่จะชิงในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ครับผม
ก็พร้อมพร้อมมากครับพร้อม100%เลยนะครับ
ครับ ว่าดูจากการซ้อมแล้วร่างกายเนื้อตัวดีมากเลย
ครับผม
เห็นว่าพี่สุรัตน์บอกว่าน้องเร่งแบบนี้มา2 สัปดาห์เลย
2อาทิตย์แล้วครับครับ
โอ้โหแสดงว่าตั้งใจมากกับแชมป์เส้นนี้
ครับเขาตั้งใจมาก
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้พี่สุรัตน์ไม่
ไม่เคย
เคยมีนักมวยได้แชมป์มวยรอบเลย
ได้ ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับตอนแรกผมจำได้ว่าผมสัมภาษณ์พี่สุรัตน์ตั้งแต่เริ่มชกไฟแรกเลย
ครับ
พี่สุรัตน์บอกว่าไม่ได้คาดหวังกับแชมป์
ใช่ครับ
ขอเน้นในแต่ละไฟให้เต็มที่
ครับตอนนั้นเราเน้นแค่ว่าขอให้ผ่านไฟต์ที่หนึ่งไฟต์ที่สองไปนะครับ
ครับ มาถึงตรงนี้แล้วเมื่อกี้ผมเห็นพี่สุรัตน์โอ้โห ทุกรายละเอียดเลยเก็บให้น้องเพื่อเป็นการแก้เกมเตรียมความพร้อม
ครับ ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างครับจากวันแรกที่ตั้งเป้าแค่ว่าเน้นในแต่ละไฟจนถึงวันนี้แล้ววันศุกร์ที่ถึงนี้มันนัดชิงแล้วครับ
ครับก็ดีใจมากเลยครับภูมิใจในตัวเขาที่เขาทำได้ที่เขาตั้งใจนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็เกือบเลิกแล้วเหมือนกันตอนโควิด
ครับ ครับ
ตอนโควิดนี่ก็ไปทำงาน
ครับ
แล้วก็ติดใจไปเจอสาวโรงงานติดใจเกือบจะไม่กลับมาแล้ว
ติดใจชีวิตหนุ่มโรงงาน <laughs> เห็นว่าก่อนหน้านี้
<laughs> ใช่ครับ
ค่ายไม่เคยมีแชมป์มวยรอบเลยแล้วก็
<laughs> ครับ
ทางด้านของดอกไม้ป่าเองเนี่ย ก็ไม่เคยชิงแชมป์มวยรอบมาก่อนด้วย
ไม่เคยครับไม่เคย
อย่างนี้ทั้งทางค่ายเองหัวหน้าค่ายแล้วก็นักมวยตื่นเต้นไหมครับแบบนี้
ก็นิดหน่อยครับ คือเราก็ทำก็พยายาม train เขาทุกวันแล้วก็ปรับเรื่องความคิดเขาด้วยนะครับว่าโอเคให้มองเป็นไฟต์ธรรมดาไฟต์หนึ่งของเรานะครับเพราะจุดที่พี่ตั้งเป้าไว้ให้เขามันไม่ใช่แค่มวยรอบพี่กะว่าให้เขาชก
ครับ ครับ อืม
ขยับขึ้นไปจนกระทั่งถึงอยากจะไปชก ONE Championship เลยเพราะว่า
อืม
เขาเป็นมวยที่มีหมัด
ครับ
นะครับแล้วก็ออกอาวุธรุนแรงทุกลูกนะครับ
ครับ หลังๆก็ดูร่างกายดีขึ้นเยอะเลย
ครับแล้วก็เป็นมวยที่เปิดเกมด้วย
ครับ
นะครับ
ก็นี่คือตั้งเป้านอกจากจะเป็นแชมป์มวยรอบแล้วก็คือต่อเนื่องต่อยอดไปเลย
ใช่ครับคือโอเคอาจจะไปชกใน ranking ที่มันสูง
ครับก็คือยกระดับยกเลเวลไปได้ยินแว่วๆว่าตั้งใจเลยพี่สุรัตน์ตั้งใจจะผลักดันให้มาเป็นตัวตายตัวแทนปืนกลเลย
ขึ้นไปใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่านี่คือถ้าจะพูดว่าคือเบอร์หนึ่งของตอสุรัตน์ได้ไหมครับถ้าไม่นับปืนกล
ตอน ใช่ครับ ครับตอนนี้เราก็มีเหมือนกับมีตัวแทนกันตลอดนะครับ
ครับครับ ก่อนนั้นที่บอกว่าไม่หวัง
ครับ
วันศุกร์เนี่ยไฟสุดท้ายแล้วครับหวังแล้วใช่ไหมครับหวังแล้วเนาะ
หวังแล้วครับอันนี้หวังแล้ว <laughs> หวังแล้วครับครับผม
โอ้ก็ต้องยินดีกับพี่สุรัตน์ด้วยที่โอ้โหบุกป่าฝ่าฟันจนถึงรอบชิงชนะเลิศก็เห็นตั้งแต่แรกอะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
น้องก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนี้ความพร้อมก็เกือบ
ครับ
100% แล้ว
ครับ
พูดถึงเรื่องน้ำหนักครับชก126 ปอนด์นี่มีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับตอนนี้เกินอยู่ประมาณ4กิโลครับก็น่าจะมีเวลาอีกประมาณ4-5
ครับ
วันสบายๆปกติครับปกติ
ก็เป็น loop ใน loop ปกติของมันเนาะ ครับสุดท้ายพี่สุรัตน์ฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ที่รอเชียร์และอยากเห็นการฉลองแชมป์ของดอกไม้ป่าตอสุรัตน์นิดนึงครับผม
ครับผมครับ ก็ ค่ายมวยตอสุรัตน์นะครับก็ขอเชิญชมนะครับ ดอกไม้ป่าตอสุรัตน์ วันศุกร์นี้จะทำให้ดีที่สุดนะครับผลจะออกมาจะชนะจะแพ้ยังไงเนี่ยอันนี้เรา ผมจะไม่โทษอะไรใครทั้งนั้นแต่ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับจะไปให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผมก็ขอให้ได้แชมป์สมดังใจครับผมวันศุกร์นี้ครับอย่าลืมครับเปิดช่อง
ครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
True for You 24 คู่ชิงมวยรอบ CP Magic เงินล้านครับดอกไม้ป่าตอสุรัตน์จะเจอกับยอดอีสานรถสวยจ่าเจตสายผิว ใครแพ้ใครชนะไม่รู้ครับแต่ว่าอย่าลืมส่งแรงเชียร์ให้กับค่ายมวยตอสุรัตน์ด้วย
ครับ รับรองมันแน่
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่สุรัตน์